เอาละครับสวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ 18 ในบทที่ 4 นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเรากำลังไปที่สมาคม ปรุงโอสถนะครับเพื่อไปเจรจานะ ให้สมาคมปรุงโอสถวางตัวเป็นกลางนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับ บทที่ 4 คลื่นลม กลางสมาคม ก้าวเนิบๆเข้าสมาคมนักปรุงโอสถที่กินอาณาบริเวณกว้างขวางพร้อมกับไหโปตงเสียงจอแจด้านหลังค่อยๆเลือนหายกลิ่นโอสถอ่อนจางลอยมาชวนให้รู้สึกชุ่มชื่นกระปี้กระเป๋า สมาคมนักปรุงโอสถทุกวันนี้หลังมีนักปรุงโอสถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกไม่ขาดสายทั้งด้านปริมาณและคุณภาพล้วนแข็งแกร่งกว่า3ปีก่อนมากอย่างน้อยปีนั้นผู้คนก็ไม่พลุ้งพล่านหนาตาเท่านี้ เข้าสู่สมาคมเพราะต้องรุดไปเตรียมการบางอย่างไหโปตงจึงแยกไปอีกทางหลังบอกสถานที่ประชุมแก่เซียวเหยียนแล้ว ห่างเหินจากสมาคมนักปรุงโอสถ3ปีเซียวเหยียนรู้สึกกระท้อนใจอยู่บ้างปีนั้นเขาเคยร่วมการแข่งขันนักปรุงโอสถที่เรียกได้ว่าโหดหินสำหรับเขาที่นี่แต่ตอนนี้เข้าร่วมการแข่งขันเขายังเป็นแค่นักปรุงโอสถระดับ3ที่สามารถหลอมสร้างโอสถระดับ4ได้ แต่ทว่าบัดนี้เขากลายเป็นนักปรุงโอสถระดับ6ที่สามารถทับเทียงราชาโอสถกู้เหอแล้ว เดี๋ยวมองโดยรอบเซียวเหยียนจูงมือจือเหยียน ที่ทำหน้าสนใจใคร่รู้สืบเท้าไปยังพื้นที่แลกเปลี่ยนสมบัติตามความทรงจำในสถานที่เช่นนี้ขอเพียงท่านมีโชคและตาแหลมไม่แน่อาจค้นพบขุมทรัพย์ที่ไม่เลว และอัคคีฟ้าสามจำแลงของเซียวเหยียนก็คือได้รับมาโดยบังเอิญจากที่นี่เช่นกัน จูงมือจือเหยียนเดินเข้าพื้นที่แลกเปลี่ยนสมบัติแท่นวางสินค้ารวมทั้งผู้คนที่จอแจแออัดสร้างความประหลาดใจแก่เซียวเหยียนอยู่บ้างเวลา3ปีไม่คิดเลยว่าพื้นที่แลกเปลี่ยนสมบัติจะกว้างขวางขึ้นไม่น้อยตามการเติบโตของสมาคมนักปรุงโอสถ ทันทีที่เข้าพื้นที่แลกเปลี่ยนสายตาที่กวาดมองพลันหยุดกึกเซียวเหยียนมองดูร่างอ่อนแอนผิวพรรณขาวผ่องสายหนึ่งไม่ไกลออกไปอย่างแปลกใจ เงาร่างอ่อนแอนสวมชุดกระโปรงสีขาวเรือนผมยาวสลวยสะท้อนประกายเหยียบเย็นเยือกเงาหลังที่คุ้นตาอยู่บ้างนี้ทำให้เซียวเหยียนกระวัดถึงศิษย์คนหนึ่งของฟู่หลันเคอประธานสมาคมที่เคยเจอเมืองเหยเยี่ยนสวีเหมย กับฟู่หลันเคอเซียวเหยียนรู้สึกซาบซึ้งใจอยู่บ้างผู้เฒ่าคนนั้นให้ความช่วยเหลือตนไม่น้อยถึงแม้มีเจตนาหลอกล่อตนไปเข้าร่วมการแข่งขันนักปรุงโอสถหากก็ไม่มีอกุศลจิตต่อตนจริงๆและสตรีนิสัยเย็นชาราวหิมะคนนี้เขาก็ประทับใจไม่น้อยเช่นกัน ไม่รู้3ปีมานี้พวกเขาเป็นอย่างไรบ้างคุณคิดเช่นนี้แต่เซียวเหยียนกลับไม่ได้เข้าไปทักทายหลังดูอยู่ห่างๆได้ครู่หนึ่งก็ถอนสายตาจากเงาอ่อนแอนนั้นพาจือเหยียนเดินเข้าพื้นที่แลกเปลี่ยนที่ขนาดแน่นไปด้วยผู้คน หลังเซียวเหยียนกลืนหายไปกับทานมนุษย์ไม่นานสวีเหมยที่ก้มลงหยิบสมุนไพรต้นหนึ่งจู่ๆรู้สึกเอะใจเหลียวมองดวงหน้าผุดผ่องเจือแววฉงนหงายทำให้คนผ่านไปผ่านมาอดหยุดเท้าจ้องมองนางด้วยสายตาแทะโลมไม่ได้ สำหรับสายตาโดยรอบสวีเหมยหมุนคิ้วเล็กน้อยก่อนแทรกกายฝ่าเข้าทานมนุษย์หายวับไม่เห็นเงา จูงมือจือเหยียนย่างเท้าไปตามทางเดินเล็กๆที่เรียงรายด้วยแท่นวางสินค้าสายตาเซียวเหยียนกวาดมองบนแท่นเหล่านั้นตลอดเวลาอาจเพราะตอนนี้สายตาแยบยลขึ้นฉะนั้นเสียเวลาไป10 กว่านาทีกลับไม่พบสิ่งที่ต้องการ มีแต่ของกระจอกทั้งนั้นเลย จือเหยียนเบะปากบ่นงึมงำเม็ดยาที่นางกินอยู่ทุกวันล้วนสกัดจากสมุนไพรล้ำค่าในสายตาปุถุชนสมุนไพรทั่วไปต่อให้หายากเพียงใดในท้องตลาดแต่ในสายตาของนางกลับไม่ต่างอะไรกับขยะมูลฝอยเซียวเหยียนอ่อนใจเช่นกันคิดว่าถ้าอยากได้ของพิเศษเหมือนครั้งที่เผอิญเจออัคคีฟ้าจำแลงคงต้องพึ่งพาโชควาสนาจริงๆเดินต่ออีกครู่หนึ่งยังคงไร้ดอกผลเซียวเหยียนจึงเลิกหวังลมๆแล้งๆในที่สุดส่ายหน้ากับจือเหยียนอย่างจนใจทว่าจังหวะที่เขาหมุนตัวจะผละไปด้านหน้าไม่ไกลกลับมีเสียงเอะอะมะเทิงและเสียงหัวเราะหยอกล้อดังมา เรื่องมุงดูชาวบ้านไม่ใช่สิ่งที่เซียวเหยียนนิยมชมชอบดังนั้นแค่เหลือบมองแวบเดียวแล้วก็หมุนตัวจากไปทว่าตอนหมุนตัวปรากฏเสียงเกรี้ยวกราดแหลมใสดังขึ้นในกลุ่มคนทำให้เขาชะงัก สายตามองผ่านลอดช่องว่างเห็นเงาร่างขาวหิมะสายหนึ่งลำไรเซียวเหยียนแบมือกับจือเหยียนกล่าวว่า ดูเหมือนจะจากไปเฉยๆเช่นนี้คงไม่ได้ละ จบคำเขาฉุดจือเหยียนก้าวยาวๆไปยังบริเวณชุมนุมนั้นหลังเบียดฝ่ากลุ่มคนที่มุงดูจึงกวาดตามองในนั้น กลางกลุ่มคนสวีเหมยกำลังหยัดยืนเงียบงันดวงตาขาวผ่องเป็นยองใหญ่บัดนี้เต็มไปด้วยความโกรธขึงและตรงเบื้องหน้านางไม่ไกลนักบุรุษในชุดนักปรุงโอสถหลายคนกำลังหัวเราะคิกคักเมื่อมองดูสวีเหมยที่หน้าแดงก่ำเอาป้าจะมากเกินไปแล้วอย่าคิดว่าอาจารย์เจ้าคือผู้อาวุโสของสมาคมจะกำเริบเสิบสานเช่นนี้ได้ นิ้วเรียวผ่องชี้หน้าบุรุษคนหนึ่งด้านหน้าสุด สวีเหมยตวาดแว่ว เฮ้ย สวีเหมยสินค้าในพื้นที่นี้ใครเงินหนาก็ได้ไปข้าเสนอราคาสูงกว่าเจ้าของย่อมต้องเป็นของข้า เรื่องนี้ต่อให้เจ้าไปโวยวายกับประธานสมาคมก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก บุรุษที่ติดเข็มตานักปรุงโอสถอันดับสองบนหน้าอกคนนั้นแค่นหัวเราะพลางกล่าวอย่างไม่สะทกสะท้านจบคำเขาเหลียวหน้ามาตะคอกเจ้าของแผง ผลเกล็ดนาคาเพลิงน้ำแข็งข้าให้ราคา 50,000 เหรียญทองจะขายหรือไม่ ได้ยินเสียงตะคอกของเอ้าป้าเจ้าของแผงสะดุ้งโหยงในใจลิงโลดสุดขีดผลเกล็ดนาคาเพลิงน้ำแข็งแม้หายากแต่ยังมากก็มีราคาแค่ 20,000 เหรียญทองเท่านั้นคิดไม่ถึงเจ้าเด็กมือเติบคนนี้จะกลับให้ราคาสูงลิ่วเขาจะมีเหตุผลอันใดให้ปฏิเสธเล่า สีหน้าบูดบึ้งจ้องมองที่เอ้าป้าที่ปั้นหน้ายิ้มย่องขณะเดาะผลเกล็ดนาคาเพลิงน้ำแข็งในมือ สวีเหมยกัดฟันกอดกลับไม่มีหนทางสักนิด ช่วงนี้นางเก็บตัวฝึกวิชาอยู่นานวันนี้เพิ่งออกมาจากเผอิญแลเห็นสมุนไพรที่ตัวเองอยากได้พอดีมิคาดขณะกำลังต่อรองราคากับเจ้าของแผงเจ้าคนน่ารังเกียจผู้นี้ก็โผล่มากับลาวิญญาณพูด เอาป้าคนนี้เคยตามพัวพันสวีเหมยอยู่พักหนึ่งแต่สวีเหมยตอนนี้เป็นนักปรุงโอสถระดับ3ดังนั้นการตามตื้อของเขาจึงล้มเหลวโดยปริยาย แต่ล้มเหลวส่วนล้มเหลวเจ้าหนุ่มที่ถูกสวีเหมยปฏิเสธต่อหน้าทานกำนันหลายครั้งรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาจึงใช้สารพัดวิธีตามรังควานสวีเหมยเสมอทำให้นางรำคาญเหลือทน แม้อาจารย์ของเอ้าป้าเพิ่งเป็นสมาชิกในสมาคมไม่กี่ปีแต่เพราะฝีมือปรุงยาไม่เลวจึงได้รับเลื่อนเป็นผู้อาวุโสปกติฐานะไม่ต่ำต้อยในสมาคม ชอบสองสุมกำลังคนทั้งสมาคมนอกจากประธานและรองประธานสมาคมแล้วจัดว่าอาจารย์ของเอ้าป้ามีอำนาจสูงสุดด้วยเหตุนี้ถึงแม้สวีเหมยจะจัดชัดชิงปานใดกลับไม่กล้าลงมือทำร้ายเจ้าหนุ่มคนนี้ ทว่าดูเหมือนสวีเหมยจะประเมินระดับความน่ารังเกียจของคนผู้นี้ต่ำเกินไปความอดกลั้นของนางกลับทำให้เอ้าป้ายิ่งได้ใจทุกครั้งที่มีโอกาสเป็นต้องมาตอแยก่อกวนสถานการณ์เช่นวันนี้ก็ไม่ใช่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก สูดอากาศลึกๆจ้องมองใบหน้ากระหยิ่มยิ้มชวนสะอิดสะเอียนของเอ้าป้าสวีเหมยเจ็บใจเข่นเขี้ยวภายใต้สถานการณ์เช่นนี้นางได้แต่ละทิ้งผลเกล็ดนาคาเพลิงน้ำแข็งแล้ว ตวัดสายตาเหยียบเย็นใส่เอ้าป้าแวบหนึ่งสวีเหมย ตั้งท่าหมุนตัวจากไปแต่จังหวะเจ้าให้หมุนตัวเสียงหัวเราะเสียงหนึ่งพันดังขึ้นกลางวงคนมุง 10,000 เหรียญทองขอซื้อผลเกล็ดนาคาเพลิงน้ำแข็งผลนี้ คนมุงโดยรอบพัดสะดุ้งเฮือกตามด้วยหันขวับเห็นบุรุษหนุ่มชุดดำคนหนึ่งจูงดารุณีน้อยผมม่วงคนหนึ่งยามนั้นหลายคนถึงก็มองดูเขาด้วยสายตาน่าสมเพชเจ้าหมอนี่เพิ่งมาใหม่กระมังถึงกล้าฉีกหน้าเอ้าป้า เสียงหัวเราะนี้ทำให้สวีเหมยเหลียวหน้าไปมองบุรุษชุดดำคนนั้นเช่นกันใบหน้าคลับคล้ายคลับคลานั้นทำให้นางตะลึงลานอึดใจถัดมาค่อยจดจำหนุ่มในความทรงจำลึกๆได้ในที่สุด เจ้าไม่ใช่ถูก ตะลึงมองบุรุษชุดดำ สวีเหมย โพลงอุทานแต่วาจาถึงริมปากพันกลืนลงคอหลังกวาดมองฝูงชนรอบหนึ่ง เดินยิ้มออกจากกลุ่มคนเซียวเหยียนพินิจสวีเหมยเล็กน้อยยิ้มกล่าวปรมาจารย์ฟู่หลันเคอสบายดีหรือไม่ อาจารย์สบายดี สวีเหมยพยักหน้าก่อนกระตุกแขนเสื้อเซียวเหยียนกระซิบถามว่าเจ้าออกจากจักรวรรดิเจียหมาไปแล้วไม่ใช่เหรอรีบไปเถอะอย่าล่วงเกินเจ้าหมอนี่ เพราะเพิ่งออกจากการเก็บตัวสวีเหมยจึงไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นในจักรวรรดิเจียหมา2 วันนี้นางรู้แค่ว่าเซียวเหยียนคือบุคคลที่สำนักม่านเมคาประกาศจับหากถูกคนของสำนักม่านเมคาพบเห็นเข้าย่อมจะเคราะห์ร้ายมากกว่าดี เอออย่างไรกัน อยากเป็นผู้กล้าช่วยผู้หญิงงามเหรอ สีหน้าเอาป้าดำทะมึนตั้งแต่เซียวเหยียนพูดประโยคแรกออกมา ยามนี้หัวเราะเสียงพิกลพลางกำ ผลเกตนาคาเพลิงหิมะน้ำแข็ง ยามนี้หัวเราะเสียงพิกลพลางกำผลเกตนาคาเพลิงหิมะน้ำแข็งในมือแน่น แค่นเสียงหัวเราะกล่าวว่า ของสิ่งนี้ข้าซื้อแล้ว เจ้ามาจากทางไหนก็ไสหัวไปทางนั้น ขอเตือนว่าอย่าแส่เรื่องผู้อื่นมิฉะนั้นเจ้าเข้านครหลวงได้ แต่คงออกไปไม่ได้นะ มองดูใบหน้ายโสเขื่อนโขงนั้นเซียวเหยียนยิ้มเย็น คร้านจะต่อล้อต่อเถียง ชูฝ่ามือขึ้นเล็งใส่เอ้าป้า พลังดูดขุมหนึ่งพุ่งพรวด สูบเอาผลเกตนาคาเพลิงน้ำแข็งในฝ่ายอีกมือมา บัดซบจะล้นหาที่ตาย เห็นเซียวเหยียนลงมือกระทันหัน เอ้าป้าพันซักสีหน้าพลุสวัสดคำหนึ่งฝ่ามือตวัดวูบบุรุษ10 กว่าคนด้านหลังดาหน้าเข้าใส่เซียวเหยียน เปรี้ยง สายตาชืดชามองดูบุรุษ10 กว่าคนนั้นถาโถมมาเซียวเหยียนโบกแขนเสื้อคราหนึ่งเบาๆกระแสลมสายหนึ่งกระโชกออกกระหน่ำใส่ทรวงอก10 กว่าคนนั้นอย่างแม่นยำพลังแก่งก้าวซัดพวกเขาลอยลิ่วออกไปตกกระแทกพื้นนอกวงคนมุงดูพร้อมเสียงโอดโอยดังระงม และเห็นผู้ติดตาม10 กว่าคนล้มล่วงในพริบตาเอ้าป้าสถานเฮือกขณะจะแพทย์ด่าเงาคนโฉบวูบชุดยาวสีดำโผล่พรวดตรงหน้าอย่างอัศจรรย์ฝ่ามือข้างหนึ่งประทับบนแผงอกของเขาเบาๆสุ้มเสียงชืดชาค่อยๆดังขึ้นริมหูบันดาลให้เขาเหงื่อเย็นโชมกาย ถึงแม้สมาคมนักปรุงโอสถมีสมาชิกเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่คนถอยก็ทวีจำนวนเช่นกันวันนี้ข้าขอปัดกวาดแทนฝ้ามาก็แล้วกัน จบคำ บนฝ่ามือทาบกับแผงอกเอ้าป้าพลังแก่งขุมหนึ่งปะทุพุ่งพรวด ท่ามกลางสายตาตื่นตะลึงโดยรอบเอาป้ากระเด็นกลับหลังเลือดสดคำหนึ่งพ่นพรวดออกมาล่างเช็ดพื้นทางยาว10 กว่าเมตรค่อยชะลอหยุดลง เห็นเซียวเหยียนซัดเอาป้าลอยละลิ้วในหนึ่งฝ่ามืออย่างง่ายดายคนมุงบางคนรอบฉงนใจเอ้าป้าผู้นี้แม้มีพฤติกรรมค่อนข้างแย่แต่อย่างไรก็เป็นผู้แก่งกล้าที่กำลังย่างเท้าเข้าสู่ระดับมหาคุรยุทธ์คนหนึ่งนึกไม่ถึงกลับก้าวไม่พ้นหนึ่งท่าฝ่ามือของบุรุษชุดดำผู้นี้ ทว่าหลังความฉงนฉงายนั้นฝูงชนกลับพุ่งสายตา เห็นใจไปที่เซียวเหยียนเจ้าหนุ่มนี่หนึ่งฝ่ามือซัดออกอย่างสาสมใจแต่เขาไม่ทราบหรือว่าตาแก่ฟูเหยียนนั้นรักพวกพ้องตัวเองมากที่สุดในสมาคมนักปรุงโอสถนี้เว้นแต่ไม่กี่คนที่เขาไม่กล้าล่วงเกินคนส่วนใหญ่ล้วนเกิงเกรงตาแก่คนนี้ทั้งสิ้น เจ้าเฮ้อเจ้าก่อเรื่องอีกแล้วเร็วเข้าตามเข้าไปจากที่นี่ สวีเหมยตกใจกับการลงมือกระทันหันของเซียวเหยียนเห็นอ้าวป้านอนชักดิ้นชักงอครวญครางบนพื้นไม่ไกลจึงรีบกระซิบบอกเซียวเหยียนจากนั้นฉุดดึงฝ่ายหลังหมุนตัวเตรียมหนี เซียวเหยียนกลับมิได้ขัดขืนการฉุดดึงของสวีเหมยเหล่มองเอ้าป้าที่ร้องโอดโอยไม่หยุดตรงนั้นแวบหนึ่งจุงมือจือเหยียนติดตามสวีเหมยออกไปในพื้นที่อึกทึกแห่งนี้ ทั้งสามคนเบียดฝ่าฝูงชนออกจากพื้นที่แลกเปลี่ยนสินค้าที่เนืองแน่นด้วยคลื่นมนุษย์สวีเหมยกลับไม่ได้หยุดลงยังลากเซียวเหยียนวิ่งตะบึงออกนอกสมาคมปรุงโอสถเห็นเช่นนั้นเซียวเหยียนจึงดึงแขนออกยิ้มบอกนางว่า ก็แค่เด็กเสเพไม่เอาถ่านคนนึงจำเป็นต้องกลัวขนาดนี้ด้วยเหรอ หมอนั่นมันไม่เอาถ่านก็จริงแต่อาจารย์เขาเป็นผู้อาวุโสของสมาคมมีอำนาจมากเป็นผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งในนครหลวงที่สำคัญคือรักสิทธิ์ตัวเองยิ่งกว่าอะไรถ้าหมอนั่นวิ่งแจ้นไปฟ้องตาแก่นั่นต้องไม่ละเว้นเจ้าแน่ สำหรับเซียวเหยียนที่ไม่กลัวฟ้าไม่เกรงดินคนนี้สวีเหมยได้แต่บอกกล่าวด้วยน้ำเสียงทุกข์ร้อน ปรมาจารย์ฟู่หลันเคอเป็นผู้อาวุโสของสมาคมเช่นกันไม่ใช่เหรอเจ้าใหญ่ต้องกลัวเขาล่ะ เซียวเหยียนขมวดคิ้วกล่าว ตอนนี้อาจารย์เป็นนักปรุงโอสถระดับ4ส่วนฟู่เหยียนนั่นคือนักปรุงโอสถระดับ5ฝีมือปรุงโอสถปรุงยานั้นไม่ด้อยกว่ารองประธานสมาคมสถานะย่อมสูงกว่าอาจารย์ข้ามากนัก สวีเหมยทอดถอนใจพลางกล่าว พอฟังเซียวเหยียนค่อยกระจ่างแจ้งถึงแม้จักรวรรดิเจียหมามีนักปรุงโอสถระดับ4เพียงน้อยนิดแต่ต่ำๆต้องมี10กว่าคนส่วนนักปรุงโอสถระดับ5กลับมีอยู่นับนิ้วได้บวกกับระดับชั้นของนักปรุงโอสถที่เลื่อนยากเลื่อนเย็นบางคนถึงกับหยุดอยู่ระดับใดระดับหนึ่งชั่วชีวิตด้วยซ้ำจำพวกทารกประหลาดอย่างพวกเซียวเหยียนที่มีไฟวิเศษและเย่าเหลาสนับสนุนนั้นเกรงว่าทอดทั่วทำหาพิภพคงมีแต่เขาคนเดียว และการเลื่อนขั้นขึ้นระหว่างระดับ4กับระดับ5ก็เหมือนยอดยุทธกับราชันยุทธมีด่านอุปสรรคที่ค่อนข้างใหญ่โตขวางกั้นอยู่ด้วยเหตุนี้ความแตกต่างระหว่าง2ระดับชั้นจึงกว้างมากจนยากจะเทียบเคียง วางใจเถอะข้าดูแลตัวเองได้เมื่อคู่แค่ทนไม่ไหวจึงออกหน้าช่วยเจ้า <laughs> ไม่เป็นไรหรอก เห็นสีหน้าไม่วิปริตวิตกของ เห็นสีหน้าวิตกของสวีเหมยเซียวเหยียนรู้สึกอ่อนใจเขาคิดไม่ถึงหลังยื่นมือช่วยเหลือกลับทำให้นางร้อนใจกว่าเดิมยามนั้นได้แต่เอ่ยปลอบยิ้มยิ้ม <laughs> ไม่เป็นไรเจ้าหนุ่มวาจาเขื่อนโคงนักคนที่ทำร้ายลูกศิษย์ข้าบาดเจ็บและยังกล้าพูดไม่เป็นไรเกรงว่ามีอยู่ไม่กี่คน เซียวเหยียนเพิ่งจบคำปรากฏเสียงแค่นหัวเราะดังขึ้นกลางโถงใหญ่สมาคมถัดจากนั้นกลุ่มใหญ่ก้าวอาจตรงมา ผู้นำของคนกลุ่มนั้นคือผู้สูงวัยในเครื่องแบบนักปรุงโอสถคนหนึ่งบนอกเสื้อประดับเข็มตรารูปเตากลั่นโอสถบนเตากลั่นระยิบระยับไปด้วยลายริ้ว5ริ้วสะท้อนประกายรอบทิศแสบตายิ่ง นักปรุงโอสถระดับ5และเห็นตาประทับ อันทรงเกียรตินั้นผู้คนในโอสถ ต่างกันหยุดเท้าสีหน้าเปี่ยมแววยำเกรงและอิจฉา สวีเหมยหน้าถอดสีนึกโอดควรในใจตาแก่นี่ไฉนว่องไวปานนี้เขาก็คือฟู่เยี่ยนคนนั้น ไม่ยีละสายตาใครโดยรอบเซียวเหยียนหันมาถามสวีเหมย เห็นผู้เฒ่าสูงวัยก้าวซวบๆมาหาพร้อมเพลิงโทสะและรอยยิ้มเย็นสวีเหมยถอดถอนใจฝืนพยักหน้าพลางกระซิบว่าอีกเดี๋ยวเจ้าพยายามสงบปากไว้ตาแก่นี่คงไม่กล้ารังแกผู้เยาว์อย่างพวกเราในที่สาธารณะเช่นนี้หรอก ได้ยินดังนั้นเซียวเหยียนกลับไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธ3 ปีไม่ได้กลับมานึกไม่ถึงว่าสมาคมปรุงยานับวันยิ่งไม่เข้าท่าไม่รู้จริงๆว่าตาเฒ่าฟ้ามานั้นดูแลจัดการอย่างไร ระหว่างสวีเหมยกับเซียวเหยียนสนทนาฟู่เยี่ยนนำคนกลุ่มใหญ่มาถึงเบื้องหน้าพวกเขาอย่างดุดันผู้สูงวัยเหล่มองสวีเหมยแวบหนึ่งตามด้วยหลี่มองหน้าเซียวเหยียนหันไปหาเอ้าป้าที่ยืนอยู่หน้าซีดด้านข้างเป็นฝีมือเจ้าหนุ่มคนนี้เหรอ ใช่อาจารย์ตอนแรกมันแย่งซื้อสมุนไพรต้นหนึ่งจากสวีเหมยอยู่ตั้งใจว่าจะนำมาปรุงโอสถเป็นของขวัญให้อาจารย์ที่ไหนได้เจ้าหมอนี่กลับใช้กำลังแย่งชิงสมุนไพรไปซ้ำยังทำร้ายข้าบาดเจ็บอาจารย์ท่านต้องทวงความยุติธรรมให้ข้านะ ได้ยินคำถามของฟู่เยี่ยนเอ้าป้ารีบฟ้องด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยแน่นอนในเวลาเช่นนี้ย่อมหาข้ออ้างที่ทำให้ตัวเองดูดีที่สุด ผู้อาวุโสฟู่เยี่ยนเรื่องนี้ได้ยินเอ้าป้าแก้ตัวน้ำขุนๆสวีเหมยสีหน้าแปรเปลี่ยนรีบกล่าวทักท้วงทว่าสวีเหมยยังไม่ทันพูดจบฟู่เหยียนกลับโบกมือกล่าวเสียงชืดชาสวีเหมยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าเจ้าไม่ต้องมายุ่ง เมื่อครู่เจ้าเป็นคนลงมือกระมังใช่ไหม คิดไม่ถึงอายุน้อยกลับลงมือหนักหน่วงปานนี้อาจารย์เจ้าเป็นใคร กอกตามาทางเซียวเหยียนฟู่เยี่ยนเอ่ยถามเสียงเย็น เห็นท่าทางเกรี้ยวกราดของฟู่เยี่ยนเซียวเหยียนหัวเราะกล่าวว่าคิดไม่ถึงจริยธรรมของผู้อาวุโสสมาคมนักปรุงโอสถนับวันยิ่งตกต่ำใช้อำนาจข่มเหงผู้คน ได้ยินวาจาส่อเสียดของเซียวเหยียนในโถงใหญ่พลันเงียบเสียงเป็นอันมากเจ้าหนุ่มคนนี้จะขวัญกล้าเกินไปแล้วถึงกับสบประมาทฟู่เยี่ยนเช่นนี้ ปากคอเลาะร้ายไม่ผิดจากที่ฝูงชนคาดไว้ฟู่เยี่ยนหน้าบึ้งทันใดแค่นหัวเราะอย่างฉุนจัด วันนี้เจ้าสามารถเดินออกจากสมาคมนักปรุงโอสถได้อย่างปลอดภัยข้าฟู่เยี่ยนคนนี้ยังมีศักดิ์ศรีอันใดอยู่ในนครหลวง ตาแก่นี่มันน่ารำคาญจริงได้ยินฟู่เยี่ยนพากไม่หยุดจือเหยียนรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมายกมือปิดหูเบะปากตะโกน คนมุงรอบเห็นดารุณีน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มคนนั้นพูดทะลุทะลวงป้องต่างป้องกากหัวเราะขบขันเมื่อแลเห็นสีหน้าทะมึงทึงของฟู่เยี่ยนต้องหุบปากกันแทบไม่ทัน เห็นคนมุงมากขึ้นเรื่อยๆเซียวเหยียนจึงเริ่มหมดความอดทนและค้านจะเสียเวลากับตาเฒ่าคนนี้อีกจึงจูงมือจือเหยียนและสวีเหมยหมุนตัวผละไปเห็นกิริยาของเซียวเหยียนฟู่เหยียนพันเลือดเดินหน้าหลายปีที่ผ่านมาเขาเพิ่งเคยเจอหนุ่มที่โอหังเช่นนี้เป็นครั้งแรกยามนั้นโกรธกริ้วสุดขีดหนึ่งเสียงตวาดลั่นปานยุทธละอุดหอบหนึ่งพวยพุ่งจากในกายปานยุทธทรงพลังปะทุออกฉับพลันทำให้คนมุงโดยรอบล่นหลายก้าวและเกรงว่าจะโดนลูกหลง เจ้าหนุ่มวันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าแทนอาจารย์เจ้าอะไรคือการเคารพผู้อาวุโส ฝ่ามือเหี่ยวย่นปานยุทธสีเพลิงลุกโพลนร้อนแรง ฟู่เยี่ยนกระชากเสียงตวาดล่างถลันวูบแปลสภาพเป็นเงาอัคคีสายหนึ่งโถมปราดใส่เงาหลังของเซียวเหยียน กลางโถงใหญ่เห็นฟู่เยี่ยนถึงกับลงมือต่อผู้เยาว์คนหนึ่งโดยไม่คำนึงถึงฐานะตัวเองคนไม่น้อยต่างร้องอุทานฟู่เยี่ยนเป็นถึงผู้แกร่งกล้าระดับราชันยุทธต่อให้ทอดตาทั่วนครหลวงก็มีไม่กี่คนที่อาจหาญต่อกรและพินิจจากพลังสภาวะอันเกรี้ยวกราดหากบุรุษหนุ่มชุดดำโดนจู่โจมเกรงว่าอย่างน้อยต้องบาดเจ็บสาหัส ขณะความคิดผุดขึ้นในใจผู้คนฟูเยี่ยนประชิดร่างเซียวเหยียนปลายสายฟ้าแลบทว่าทันทีที่ตะปบเสื้อของฝ่ายหลังไว้ได้เซียวเหยียนพันตวัดแขนแขนเสื้อแหวกอากาศธาตุภายใต้การกรอกเทด้วยปานยุทธแขนเสื้อแข็งดุจเหล็กไหลเปรี้ยง แขนเสื้อปะทะกำปั้นฟู่เยี่ยนพลังลมหอบหนึ่งแผ่พุ่งจากจุดกระทบตามด้วยร่างของฟู่เยี่ยนปลิวคว้างออกมาตกกระแทกพื้นดังโครมท่ามกลางสายตาตื่นตระหนกของคนมุงดู หนึ่งฉากไม่คาดฝันสร้างความวังเวงในห้องโถงใหญ่โดยพลันดูเหมือนกระทั่งฟู่เยี่ยนยังไม่รู้สึกว่าอยากจะเชื่อสีหน้าตกใจสุดขีดเขาจับสัมผัสได้ชัดๆเจ้าหนุ่มผู้นี้พลังฝีมือตื้นเขินแต่ไฉน ตะกายลุกขึ้นอย่างทุลักทุเลใบหน้าฟูเยี่ยนแดงก่ำถูกเด็กรุ่นหลังคนหนึ่งซัดจนปลิวต่อหน้าทานกำนันนี่ทำให้เขาซึ่งรักหน้าตายิ่งชีพแทบจะคลุ้มคลั่ง เจ้าเด็กบัดซบ เข็นเขี้ยวสบถด่าฟูเยี่ยนตั้งท่าจะบุกใหม่พันแววเสียงอัศนีบาทตามด้วยบึ้งหน้าพร่าพรายบุรุษหนุ่มชุดดำสีหน้าเฉยชาคนนั้นโผล่พรวดตรงหน้าดุจภูตพรายบุรุษหนุ่มชุดดำที่ปรากฏขึ้นกระทันหันสร้างความเสียวสะท้านจนขนลุกแก่ฟู่เยี่ยนขณะออกท่าโจมตีฝ่ามือเรียวยาวข้างหนึ่งไม่ทราบปรากฏขึ้นบนต้นคอตั้งแต่เมื่อใดพร้อมกับซุ้มเสียงเย็นเยือกที่ทำให้เขาตัวแข็งทื่อ อาจารย์ของข้าท่านยังไม่มีคุณสมบัติมาส่องสอนแทนเขา แค่นหัวเราะจบเสียวเหยียนเบือนหน้าเล็กน้อยกอกตาไปทางมุมหนึ่งในห้องโถงใหญ่กล่าวเสียงจืดชา ท่านประธานฟ้ามาถ้ายังซุ่มดูอยู่เช่นนี้ข้าจะช่วยลดจำนวนนักปรุงโอสถระดับ5ให้สมาคมพวกท่าน1คนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะ เอาละครับเป็นอันจบในบทที่4นะครับตอนนี้ก็ไปป่วนอีกแล้วไปป่วนที่สมาคมโอสถอีกแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ